สำหรับละครเรื่องบ่วงหงส์ค่ะที่แฟนๆรอติดตามความเคลื่อนไหวกันตลอดนะคะหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะนอกจากจะเป็นพระเอกในเรื่องนี้แล้วยังได้มาจับไมค์ร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะโดยเป็นเพลงหลักถ่ายทอดความรู้สึกของทั้งพระนางนะคะหนุ่มเจมส์มาบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่ารักเองช้ำเอง
โอ้ นี่เป็นเพลงเก่าใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเพลงเก่าของพี่แต้มชรัตน์เฟื่องอารมณ์นะคะเวอร์ชันนี้ค่ะพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ก็นำมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ทำเป็นเพลงคู่ด้วยกับนักร้องสาวโบลิ่งมานิดาค่ะซึ่งป้าแจ๋วผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับนี่เป็นคนเลือกเพลงนี้เอง
ของพี่แตม ค่ะ อืม
ยุคนั้นหรือเปล่า
ยุค <chuckles> ยุคนั้นเลยค่ะ
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าเห็นว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยเขาตรงกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครค่ะที่ใช้แทนความรู้สึกของพระเอกที่ไปหลงรักนางเอกทั้งๆที่นางเอกก็ทำให้ตัวเองเจ็บแต่ก็รักอยู่คือแสดงอารมณ์ของทั้งพระทั้งนางเลยเพราะเป็นเพลงคู่
ค่ะ ดูพี่หนึ่ง ณรงค์วิทย์มาควบคุมเองนะคะ ดู ดูแบบพอใจอะ
<laughs>
ดูสีหน้าแบบยิ้มแย้มอะ
ใช่ไหมคะเจมส์เองบอกว่าเพลงนี้ร้องยากมากเพราะว่าเป็นเพลงช้าต้องสื่ออารมณ์ให้ถึงจึงจะสามารถสื่อสารเพลงนี้ออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รักเองช้ำเองสะอื้นเองต้องร้องไห้ไม่มีเขาไม่มีใคร น้ำตาไหลก็แห้งเอง
คือตอนแรกที่ฟังเนี่ยครับนึกว่าง่ายๆว่าพี่หนึ่งเป็นคนร้องไกด์มาแล้วผมก็ฟังเอ๊ะเอ๊ะจะร้องยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงจริง ๆ แล้วเนี่ยครับค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นเพลงช้าด้วยแต่ว่าคือต้องอารมณ์ถึงจริงๆอะครับ
จริงจริง
ถึงถึงถึงจะสื่อสารเพลงนี้ได้ไม่งั้นเพลงนี้ก็จะแบบว่าเนิบไปเลย
ผมว่า <coughs> จริงๆเราเนี่ยคือจับเจมมามาร้องคู่กับโบลิ่งเนี่ยก็ทำให้ให้น้องดูดูแบบว่าดูมีอะไรมากขึ้นนะในส่วนตัวพี่พี่มองอะไรเงี้ยต้องเจอแบบเจอผู้หญิงร้องสายแข็งเนี่ยน้องก็จะได้แบบแบบว่าพุชตัวเองออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่พย พยายามพยายามให้มากขึ้น
พระเอกเขาอยากร้อง <laughs> แล้วพี่ก็สนับสนุนอยู่แล้วครับก็สมมติว่าถ้าแบบน้องอยากร้องอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าโอเคพอทำดนตรีมาใหม่แล้วก็เออถ้าตอนแรกแอบเป็นห่วงว่าเอ๊ะจะเหมาะไหมแต่พอทำดนตรีมาใหม่แล้วก็พอเราลองร้องไกด์ดูแล้วก็เออเงี้ยเจมส์น่าจะน่าจะไหวอยู่
แล้วค่อยประกอบละครครับ อืม ก็ฝากเพลงประกอบละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับรักเองช้ำเองก็เป็นเวอร์ชันที่น่าจะสื่อถึงตัวละครได้มากที่สุดแล้วก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่พี่หนึ่งทำมาด้วยก็อยากให้ติดตามด้วยครับ
ครับก็ฝากละครบ่วงหงส์ด้วยนะครับใกล้จะ on air แล้วนะครับเรื่องนี้ก็มีสองเพลงอีกเพลงหนึ่งก็ก็ก็แต่งเสร็จแล้วนะครับก็รอเข้าห้องอัดไงก็ฝากทั้งละครฝากทั้งเพลงด้วยนะครับครับ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะสิ่งที่อยากรู้ว่าพี่หนึ่งเป็นคนเลือกหรือว่าเจมส์ขอพี่หนึ่งมาอ้อนพี่หนึ่งยังไงนะคะพระเอกเขาอยากร้อง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากงานในบ้านเราแล้วค่ะ ตอนนี้เจมส์ก็กำลังจะมีงานกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็ต้องเตรียมฟิตร่างกายฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นให้พร้อมสำหรับแฟนมีตติ้งกับแฟนคลับที่ประเทศกัมพูชาค่ะ ก็เรียกว่าเป็นงานมีตติ้งเต็มตัวครั้งแรกที่กัมพูชาของหนุ่มเจมส์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เร็วๆนี้ครับจะมีแฟนมีตติ้งครับที่ไป กัมพูชาประเทศแรกครับเราเดี๋ยวจะมีไปเพื่อนๆบ้านต่อๆไปครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมโชว์แหละครับซ้อมโชว์เพื่อไปฝากแฟนๆมีเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยครับก็เป็นการตอบแทนที่ที่ทุกคนติดตามผลงานตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกไปก็ประทับใจมากๆที่แฟนๆกัมพูชาก็เยอะมากเยอะแบบเยอะมากครับตั้งแต่สนามบินจนไปถึงงานเลยครับก็ครั้งนี้ก็อยากจะมาสนุกกับแฟนๆอีกอีกรอบหนึ่งครับผม
สำหรับงานมีตติ้งนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ งานของหนุ่มเจมส์ที่เตรียมออกอากาศนะคะ ทางช่อง พี เอ็น เอ็น ของกัมพูชาก็คือคุณชายพุทธิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
ส่วนบ่วงหงส์ของไทยเรานะคะ
อืม
รอกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ
ค่ะ